สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการ Unboxing ก็แบบว่าปล่อย พวก
ตัวปลอม
พูดง่ายๆคือเปิดกล่องนะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนี่ครับ The Order สั่งเลย 1886 ไม่ใช่ละไม่ใช่พิซซ่าละอันนี้ก็อยู่ในชุด Collector Edition นะครับ มาดูที่ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็เนี่ย เห็นรูนี่ไหม เราต้องแกะลงไป แป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึง เปิดมาละ เพื่อแบบผู้ดีหน่อยนะ เกมนี้มันเริ่มต้นจากอังกฤษใช่ไหม ไม่เป็นไรฮะ ต้องแกะแบบผู้ดีโอ้
เวรกรรมแล้วก็วาร์ปมา
ผมไม่ใช่ผู้ดีแล้ว แกะแม่งไปเลยจบ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค นี่ได้ ไม่มีพลาสติกมา ยุ่งละ มา เราต้องเปิดฝั่งนี้นะ อันนี้ของที่แถมอะก็จะมีอะไรเนี่ย นี่ฮะ รูปปั้น เซอร์กราฮัต
โอ้แม่ศาสตร์กูต้องกลับบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย
กำลังรอ อันนี้อยู่เลย แล้วตัวเกมอยู่ไหนตัวเกมก็เป็นกล่องแบบกล่องเหล็กนะ นี่ก็จะได้สติกเกอร์ด้วยอะไรด้วย แล้วก็ อุ้ยได้ซาวแท็กนะฮะ เฮ้ย ได้ซีดีด้วยเจ๋งว่ะซีดีซาวแท็กของเกมนี้ อันนี้ก็เป็น DLC อันนี้ก็อะไร behind the scene อ๋อวิดีโอเพิ่มเติมมา เปิดกันเลยดีกว่า
Hand of God นี่คือ skill อะไรวะ
อันนึง เปิดมา
อ๋อ
อะไรเนี่ย โอ้โห นี่ครับตัวเกม The Order เป็นกล่องเหล็กจริงๆด้วย มาดูฟังเสียงนะ กล่องเหล็กหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ
กูยังอยู่ล่างอยู่เลยนะเนี่ย มันแรกไม่ทัน
ฟังเองแล้วกันนะ มันก็แบบว่า เหล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ดูแล้วมันเหล็กใช่ มันเหล็กเลยครับ อันนี้มันเหล็กเลย นี่คือกล่องเกม The Order นะฮะ อันนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้ เป็น Special Edition Bonus อย่าบอกนะว่านี่ ไอตัว Soundtrack นี่คือเราต้องโหลดใช่ไหมเนี่ย เว้นกรรมจริงไงจริงอะพอ นี่เปิดนะ เปิดไม่แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
นี่ โอเคฮะ เปิดมาแล้วนี่ โอ้โห ข้างในนี่คือรูปปั้นอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่แค่สติกเกอร์อย่างเงี้ย
เออไม่ตาย
เนี่ย สติกเกอร์อย่างงี้แล้วก็อะไรเนี่ย รูปปั้นเซอร์กราฮัตนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ย เราเกียวไม่เยอะ
มาแล้วนี่ฮะ โอ้โห สวยจริงเลยจริง ดูซูมต้องซูมด้านหน้านะ ซูมไม่ได้ฮะ ซูมไม่ได้เช่นกัน ได้ละนี่สวยจริงเลยจริงนะฮะ ถือปืนด้วย งามหยดย้อยจริงเลยจริง ดูด้านข้าง น่าเป็นเรซินนะ โอ้โห เอาไว้แบบ ด้านหลังฮะนี่สวยจริง มาดูแบบซูม ซูมได้แค่นี้นะมือถือกากๆมันไปนี้เฉยเลย น่เห็นไหม อยู่นี้ โฟกัสนี่แบบหยุดย้อยจริงเลยจริงนะ ลองแบบว่า โฟกัสปากประกอบกระบอกปืน โฟกัสไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ได้ฮะนี่ <laughs> สวยเลย นี่ก็ คือมีแค่นี้นะสำหรับ Collector Edition นอกนั้นก็ต้อง แจกเป็นโค้ดเอาเองแล้วกันโอ้โห <laughs> ได้แค่นี้ก็ งงเลยเนี่ย แต่กล่องเหล็กจริงนะเนี่ย เหล็กหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ดูแล้วมันพลาสติกชัดๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง แต่ดูจากความแบบว่าทนทานใช่เหล็กจริงๆครับอันนี้ confirm เลยว่าเป็นเหล็กแน่นอน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอเปิดนี่ก่อน แป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงหาคัตเตอร์ไม่เจอ
ก็ทุกๆ5 นาทีไง
เอาเป็นว่าไม่ต้องแกะนะ ก็รู้เลยว่าเป็น The Order นะ เฮ้ยแต่ว่าอย่าเพิ่ง เจอเนี่ย โอเคฮะ
ช่วยสูบเนี่ย
แกะออกมาแล้วนี่เป็นเหล็กจริงๆด้วยแต่ว่าเหล็กแบบว่าไม่ได้ มันไม่เหมือนพวกกล่องเหล็กพวกแบบใส่พวกดินสอหรือว่าพวกกล่องใส่พวกของ drawing พวกแบบดินสอ EE นะมาเดี๋ยวลองเปิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเห็นโค้ดพอดี <laughs> อย่าพึ่งนี่ฮะ นี่แผ่น The Order กดไปไม่มีอะไรเลย อันนี้ครับอ๋อเปิดไปฮะ
ก็จะ
สวยจริงเลยจริงฮะสวยจริงเลยจริง
ได้เลยกีตาร์เลย
ไม่มีสุดยอดเลย โอ้โห เนี่ย นี่คือตัวกล่อง Unboxing แบบ กากๆนะ เปิดนี่ฮะ โอ้โห สวยจริงเลยจริง เก่ามาก ขอบอกแผ่น Blu-ray ด้วย ให้ดูแค่นี้แหละ อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บกัน อันนี้เป็นตัว DLC นะสำหรับคนที่ซื้อแบบว่า Collector Edition ปิดย่า กล่องถือว่าโอเคเลยนะ มัน Collector จริงๆเลย นอกนั้นพวกแบบ Original Soundtrack ก็เดี๋ยวดาวน์โหลดเองแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้ดูพวกว่าข้างในมีอะไรบ้างสำหรับ The Order ก็มีแค่นี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ